เพราะเหตุแห่งเราได้เป็นพระอนาคามี พอเป็นพระอนาคามีเนี่ยต้องศีลอะไรเจ้าคะตอบได้ไหม อ้าว องค์นี้ตอบได้แล้ว ศีลแปดสาธุเจ้าค่ะ แถวนี้เอ๊ะแถวนี้ตอบเมื่อกี้แถวนี้ใช่ไหมเจ้าค่ะองค์นี้อันนี้แถวนี้องค์นี้นะเจ้าค่ะตอบได้ละศีลแปดข้างหลังได้ยินเช่นกันศีลแปด เจ้าค่ะศีลแปดเพราะฉะนั้นอยู่ห้องเดียวกันไม่ได้ นางก็เลยถามว่าแล้วผู้ชายเท่านั้นหรือเป็นพระอริยะได้ ตกลงผู้ชายเท่านั้นหรือเป็นพระอริยะได้ ไม่ใช่ ใช่ไหมเจ้าค่ะไม่ใช่เลยนางก็บอกว่าถ้าเช่นนั้นดิฉันสามารถบวชได้ไหม ท่านวิสาขอุบาสกอุบาสกคือผู้ชายนะเจ้าค่ะบอกว่าบวชได้สิ นางก็เลยบอกว่า ดิฉัน เนื่องจากก่อนนั้นเนี่ยวิสาขอุบาสกบอกว่า น้องอยากจะแต่งงานกับใคร พี่จะยกให้คนนั้นน้องอยากได้ทรัพย์ไปเท่าไหร่พี่ก็จะให้ไปนะเพราะว่าทรัพย์เยอะมากฝ่ายผู้หญิงก็80โกด80โกดคูณ10ล้านเข้าไปนะ1โกดเท่ากับ10ล้านแล้วก็ทรัพย์ในยุคอดีตมากนะ เสร็จแล้ว เราจะแต่งงานให้เธอ นางก็บอกว่าดิฉันไม่รับก้อนเขระก้อนเขระคืออะไร บาลีบาลีก้อนเขระ เข ระขอสระเอ รอจุลาสระอะเขระ ดิฉันไม่สาธุไหนใครตอบเมื่อกี้ ก้อน น้ำลาย สาธุเจ้าค่ะ ดิฉันไม่รับก้อนน้ำลายจากใคร นะคะดิฉันจะขอบวช บวชปุ๊บนะเจ้าค่ะปรากฏว่า ปฏิบัติธรรม ในที่สุดขอออกไปอยู่ป่า3 เดือน ปฏิบัติกลับมาเป็นพระอรหันต์วิสาขอุบาสกบอกว่า วิสาขอุบาสกก็เลยไปทดลอง ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย สาธุ ทดลองถามคำถามเรื่องของพระโสดาบันตอบได้หมด ถามคำถามเรื่องของพระสกทาคามีตอบได้หมดถามคำถามเรื่องของพระสกทาคามีต่อด้วยพระอะไร พระ สาธุพระนาคามีตอบได้หมด ถามคำถามเรื่องของพระอรหันต์ตอบได้ไหมนางตอบได้ไหม ตอบได้เพราะนางเป็นพระอรหันต์แต่นางบอกวิสาขอุบาสกว่า ท่าน เกินความรู้ของท่านไป วิสาขอุบาสกบอกว่าถ้าอย่างนั้น วิสาขะก็เลยไปทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าหากเราจะตอบคำถามของท่านเราจะตอบอย่างที่นางธรรมทินนาเถรีตกลง คำตอบของนางธรรมทินนาเถรีถูกหมดไหม สาธุถูกหมดทุกประการนั้นแสดงว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายอมรับคำตอบของนางคำตอบเหล่านี้จึงเป็นพุทธพจน์ด้วยสาธุค่ะต่อเลยค่ะ